ที่เกาะเสม็ดมองทางไหนก็มีแต่สับปะรด เมื่อเจอสับปะรดหน้าตาแปลกๆ เราก็สามารถรวมพลังกับเพื่อนๆ ให้ถึง 500,000 คะแนน ในหน้ากิจกรรม Golden pie frstival ของรางวัลแจกทั้งเซิร์ฟ และภารกิจล่าสมบัติก็มีให้สะสมสับปะรดอีกด้วย ก็จะได้ดาวชมพูมาทอยลูกเต๋าในแผนที่สมบัติ เมื่อลงช่องไหนก็จะได้ของรางวัลไปเลย และมีภารกิจรายวันที่รีทุกเที่ยงคืน อันแรกก็ทำภารกิจให้ครบ 3 quest ภารกิจที่ 2 ทำเครื่องปั่นน้ำผลไม้ ภารกิจที่ 3 ที่ 4 ให้เราขุดแร่และดีดพิณให้ครบ 5 ครั้ง ภารกิจที่ 5 ให้เล่นอุปตูให้จบ ภารกิจที่ 6 เล่นบ้านผี มีให้เล่นตู้เกมให้ครบ 3 ครั้ง ภารกิจที่ 8 ให้โทรโข่ง แล้วก็มีภารกิจให้เพื่อนๆทำเครื่องในคลับ และมีภารกิจผสมของกับมิสเตอร์แจ๊ค หน้าเลือด 300,000 เนี่ย <laughs> ซิ่งหวานมาก แล้วเกลือด้วย